สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปดูครับการปรับเปลี่ยนนะครับ สนามฟุตบอลเดิมของเรานะครับ กลายเป็นแปลงปลูกผักนะครับ โดยนักเรียน อ่าชมรมพิเศษพวกนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าอันนี้มาทำอะไรกันครับ มาทำอะไรกันครับ
มันทำแปลงผัก
แปลงผัก
แป้ง
แปลงผัก
ครับ
ได้แปลงผักจะปลูกอะไรดี
ปลูกไอ้กะหล่ำ
ปลูกกะหล่ำมีปลูกอย่างอื่นไหมครับ
ปลูก
อ่า
ปลูกอะไรดี
เรียก
ปลูกพริกอ่าตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ขุดหลุม
ขุดหลุมครับขุดหลุมจะปลูกผัก
ขุดหลุมปลูกผัก นะครับ เตรียมแปลงใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า แล้วก็เราจะขุดหลุมนะครับ อันนี้ห่างกันประมาณนี่เหรอ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
น่าจะปลูกกระหล่ำใช่ไหมครับ กระหล่ำเหมือนด้านนี้ใช่ไหม เออ แล้วเวลาเราเตรียมหลุมเสร็จแล้วจะปลูกกระหล่ำนะครับ เราจะทำยังไงต่อเนี่ย เราใส่อะไรก่อน
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
เราจะใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก้น รองหลุม นะครับ แล้วใส่อะไรอีกครับ
มูลสัตว์
ใส่มูลสัตว์ ปุ๋ยคอกนั่นเองนะครับ แล้วค่อย ปลูก นะครับ ตอนนี้อากาศร้อนจะปลูกเลยไหมครับ จะปลูกตอนไหนดี
ตอน
ตอนไหนดี ตอนที่มันร่มๆอ่ะ
มันลุ่ม
ตอนเย็นครับ
ตอนเย็น นะ ตอนเย็นค่อยปลูกผักนะครับ ตอนนี้เราเตรียมไว้ก่อนนะครับ
ๆตอนหิมะ
หลายแปลงมากเลยนะครับ เรากำลังปรับแปลงกันอยู่นะครับ ปรับแปลงครับ ปรับแปลงครับ เคยทำไหมครับที่บ้านอ่ะ
ใช่ครับ
เคยทำอ๋อทำอะไรครับที่บ้าน
ทำแปลงครับ
แปลงปลูกอะไรครับ
ปลูก พริกครับ
ปลูกพริก อ๋อ เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกพริกแล้วครับเดี๋ยวจะยกให้หนึ่งถาดเลยนะครับ อ่ะเราอะครับ เคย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 ปลูกไหมครับ
เคยครับ
ทำอะไรบ้างครับ
ปลูกผักคะน้าครับ
อ๋อ ปลูกเยอะไหมอ่ะ
ปลูกเยอะครับ ปลูกกะหล่ำ ปลูกผักชีครับ
โอ้ นี่แสดงว่ามีประสบการณ์ใช่ไหมครับ กะหล่ำนี่ต้องต้องหัวใหญ่นะปลูกที่โรงเรียนอ่ะ เขามีประสบการณ์แล้วเนาะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปดูวิธีการปลูกหอมนะครับ ของนักเรียนกลุ่มยุวเกษตรใช่ไหมเนี่ย ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ใช่กลุ่มอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าเราจะร่วมมือกันนะครับ มาปลูกหอม หอมกับกระเทียมนะครับมาดูตรงนี้เลยครับ
การขุมกล่อง
อ่ะครับ เวลาปลูกกระเทียมนะครับเขาก็จะปลูกแบบบางคนเขาก็จะหว่านเอานะครับ แต่ว่าเราจะทำเป็นร่องนะครับ โดยใช้ไม้พลองนะครับ เราอยู่ในเรียนไม้พลองนะครับ มากรีดเป็นร่องแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มากรีดเป็นร่องนะครับ แล้วก็ เราก็จะเอากระเทียมเนี่ย วางเข้าไปนะครับ วางไปแบบนี้เลยนะ เออห่างกันประมาณ เท่าไหร่หนึ่งคืบ หนึ่งคืบแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมยังจ้าเด็กๆพร้อมนะครับลุยเลยครับไปเลยครับ
นะคะ
อ่าเราใช้ไม้พองกรีดแล้วนะครับ เราไม่ต้องห่างมากนะครับนักเรียน นะครับเอาแค่นี้พอนะแค่นี้พอ ให้มันเป็นร่อง อันนั้นบางทีเขาก็ใช้ไม้ทำให้เป็นหลุมอะนะครับ ใส่เลยครับห่างกันประมาณหนึ่งคืบครับไปเรื่อยๆ ต้องสัมภาษณ์กันนะครับคุณไผ่ครับ เคยปลูกกระเทียมไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อะไรที่ตามมาทำที่โรงเรียนนะจะเป็นครั้งแรกเสมอของโรงเรียนเสมอเลย เขาใช้เวลาอีกประมาณหกแปดสิบวันมั้งนะครับ กว่าจะได้กระเทียมที่เรากินนะครับ ตอนนี้ครับมีใครเคยปลูกกระเทียมไหมครับ เคยไหมครับ ไม่เคยเลยครั้งแรกนะครับห่างประมาณหนึ่งคืบนะ
อ้าวอย่าง
อ่าเพื่อช่วยให้ให้ให้มันงอกดีขึ้นนะครับนักเรียนก็เอาเนี่ยครับ ด้านด้านบนของมัน ตั้งขึ้นนะครับ นะครับแบบนี้นะครับ อื้อหือ ขยันจังเลยเนาะ หลังจากที่เราปลูกกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะต้องใส่ปุ๋ยนะครับอ่าเราจะใช้ปุ๋ยปุ๋ยขอดูปุ๋ยหน่อยที่เราต้องใช้อย่าใช้ถุงมือนะ หาอะไรตักดีกว่านะครับ อ่าปุ๋ยนี้เป็นปุ๋ยสูตร อ่าเสมอนะครับสิบหก สิบหก สิบหก รู้จักปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหกไหมครับ เอ็น พี เค รู้จักไหมครับ อ้าวเรียนวิทยาศาสตร์มาแล้ว เอ็น พี เค ไม่รู้จัก นะครับปุ๋ยเสมอนะครับผสมกับปุ๋ยคอกนะครับนั่นก็คือ ขี้หมูนะครับ เขาบอกว่า แล้วก็ผสมกันครับ ผสมกันไป เวลาเราปลูกพืชแล้วก็ใช้มูลสัตว์นะครับเราก็ จะมีหลักการจำง่ายๆเดี๋ยวท่องตามนะครับ มันมีส่วนมากเขาจะใช้ ขี้หมูใช่ไหม
ครับ
ขี้วัวขี้ไก่ เนี่ยมีแค่นี้เนาะ มีท่องง่ายๆ พร้อมยัง อ่ะฟังนะครับ เขาบอกว่า หมูกินหัว โอ้ สามสี่ หมู กินหัว วัวกินใบ
วัวกินใบ
วัวกินใบ ไก่กินผล
ไก่กินผล
เอาใหม่สิครับ ท่องดังๆนะครับหนึ่งหนึ่งสองสาม
หมูกินหัว
หัว วัวกินใบ
วัวกินใบ
ไก่กินผล
ไก่กินผล
แน่นะครับ นั่นก็คือว่าเวลาเราจะปลูกอะไรก็ตามที่กินหัวอย่างเราปลูกกระเทียมเนี่ย ต้องกินหัวมันใช่ไหม
ครับ
ใช้อะไรครับ
หมูครับ
ใช้หมูใช้ขี้หมูเนาะ
ครับ
เราปลูกผักอ่ะใช้อะไรครับ ปลูกผักกินใบมันใช่ไหมใช้อะไรครับ
ครับ ใช้วัวครับ ขี้วัว
ขี้วัวอ่าปลูกผลไม้มีมะม่วงอยู่ด้านนู้นเห็นไหมมีมะม่วง ควรจะใส่อะไรครับ
ขี้ไก่ครับ
ขี้ไก่ด้วยนะครับเอาใหม่สิครับ พูดยังไงครับ เอาใหม่ครับ ท่องใหม่ครับ
หมูกินหัว วัวกินใบ ไก่กินผล
โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเอา อันนี้นะครับ ที่เรา ผสมเรียบร้อยแล้วเอาไปกลบ ต้น กลีบกระเทียมที่เราปลูกไว้นะครับ โอเคนะครับไปเลยครับ มามาด้านนี้เลยครับมาด้านนี้เลย
มึงเดินเร็วไอ้เนี่ย
มา เห็นไหมอย่างเงี้ยเราก็จะเอา เนี่ยอย่าใส่เลยมาแล้วใช้มือนี่แหละ หยอดไปเลยนะครับแบบเนี้ยนะครับหยอดไปเลย ล่องไปตามเนี้ยเอา เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบนี้นะครับ เราก็จะเอา นะครับมูลสัตว์ที่เรา เออทำใหม่สิทำใหม่สิ ทำแบบนี้ทำแบบนี้เหรอ <laughs> เมื่อไหร่จะเสร็จแบบเนี้ย อ่ะใส่เลยครับใส่เลย จริงๆเราใส่สวมถุงมือก็ได้นะแต่วันนี้ไม่มี
ห้องธนาคารยัง
ครูว่าแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวล้างมือดีกว่า หลังจากที่เรา เราปลูกเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะใช้ฟาง นะครับ อ่าปกมันไว้ อ่าใช้ฟางนะครับใช้ฟาง ไม่ให้มันโดน แดดนะครับแล้วก็เวลาใส่น้ำมันจะให้มันความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ความหนาก็ อันนี้นะครับ เอาหนาอีกนิดนึงอันนี้มันบางไปนะครับใส่หนาอีกนิดนึง เนี่ยนะครับหลังหลังจากที่เราเอาเอาฟางนะครับ ปิดไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ รดน้ำนะครับ แล้วก็รอรู้ว่ามันจะงอกมากี่วันนะครับอันนี้ หอมเนี่ยเราจะใช้เวลาเก็บเกี่ยวนะครับประมาณแปดสิบวันเก้าสิบวันนะครับ หอมหรือกระเทียมเนี่ยแหละนะครับกระเทียม ครับเราวันนี้เราก็ปลูกกระเทียมกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่า เราจะได้ผลผลิตจากการปลูกกระเทียมของเรานะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ภายในระยะเวลาอีกประมาณเท่าไหร่ไม่คิวบอก แปดสิบ วันนะครับ แปดสิบ วัน อย่าลืมติดตามช่อง Ken Wanna Grow ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ